รถกับข้าวมาแล้วครับกับข้าว
กรมส่งเสริมการเกษตร อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ยืมรถส่วนกลางไปใช้ เพื่อประโยชน์ทางราชการเท่านั้น โดยจัดทำบันทึกการใช้รถ และแสดงรายการตามจริง
ส้มเจ้าเนี้ยสดทุกวันเลยนะ
และต้องตรวจสอบการใช้รถ เพื่อป้องกันการใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ร่วมกันสอดส่อง ผู้ใช้รถส่วนกลางไปในทางส่วนตัว ทรัพย์สินทางราชการให้ยืมเพื่อใช้ในราชการเท่านั้น